เอานั่นผู้มาพี่มันสิทำเนี่ย
อ่ะ ใช่ว่ามันสิลงล่ะ
มันคือบ่ลง
เดี๋ยวมันไปทางหุ่น
เอาลงยอดน้ำลึกๆ มึงดู
นี่ลุงลองมาย้อนที เดี๋ยว
เดือนกับคนอยู่ข้างคอกงัวไปแล้ว ไปแม่น้ำ ไปหามาให้นะลุงน้อย
บ่เอาหลายโตเด้อ อุ้ย น้องฟองมึงข่วยกี่ป้อมพี่เนี่ย
นี่จะขวยเป็นใจนี่
เออ
อันนี้คือ
ขวยไม่
ขวยจีโปม ขวยจีโปม
ขวยผู้เนี่ย
ขวยจีโปม สานี่ปล่อยปลานิลปลาตะเพียนไว้ 5,000 ตัวครับเนี่ย เอาไว้ให้พี่ให้น้องกินเวลาปีใหม่สงกรานต์ เพิ่นก็พอได้กินอยู่ สาข้างบนพุ้น ข้างบนพุ้น ปลานิลปลาตะเพียนด้วยกัน 5,000 ตัวพี่น้อง แต่ว่ามีคนมาลักกินกัดทวนหลาย หม่องนี้ก็โฮมสเตย์เพิ่น อันนี้ก็โฮมสเตย์งัวคือกัน ตัวนี้เป็นบ่อบาดาลพี่น้อง เอาไว้สูบน้ำให้งัวกินหน้าแล้ง ใส่ระบบโซลาร์เซลล์ บ่อนี่ก็เลี้ยงกุ้งไว้ครับ กุ้งฝอย กุ้งฝอยบ้านเฮาล่ะ กุ้งก้ามกรามก็มี เลี้ยงไว้ กุ้งน้อย 2 กิโลบ่ จักมันเป็นจั่งใดล่ะ ซุมื้อบ่ค่อยได้มาเบิ่งมันครับ ใส่ล่ะ นี่แหละครับ เลี้ยงไว้พอให้ลูกให้หลานมาเล่น พอได้มาสิดปลา อุ้ย ปล่อย ปล่อยมันลูก บาป บาป
โอ้ย เอาลงตะไคร้
พี่ว่าตะไคร้เขียวเลย
เอาไว้เลย
มาแล้ว
เออ
<laughs>
แกว่งอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวมันก็มาชก
อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะ ด้วยภาระหน้าที่ มันเฮ็ดให้ดิ้นรนจากบ้าน จากบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อหาเงิน มาสร้างนั่นสร้างนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งก็พอได้กินเนี่ยล่ะพี่น้อง พอได้ม่วนได้หัว ซิดปลา โอ้โห นี่แหละครับ ชีวิตมันก็มีความสุขจั่งซี้ล่ะ มันมีความสุขเด้อพี่น้อง ซิดเบ็ดได้ปลาเนี่ย อันนี้ก็เลี้ยงกุ้งนะครับ กุ้งซื้อมา พ่อแม่พันธุ์มา มาเลี้ยงไว้ กุ้งก้ามกรามก็มีเด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่เด้อนี่ หัวดำเด้ นั่น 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 อันนี้นั่น นั่น
ชีวิตบ้านนอกมันก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาล่ะ ความสุขบ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตท้องไร่ท้องนา มาตอนข้าวเหลืองใกล้สิเกี่ยวก็อีกเป็นอีกแบบบรรยากาศหนึ่งนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฟ้าครึ้มอยู่ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพี่น้อง โอ้ย ว่ามันฟ้ารั่ว แต่ดีแน่บ่มีเสียงฟ้าฮ้อง เนี่ยจะกระเดียนบ่กินเลยบ่ ส่วนมากทางนี้ที่หน้ามันก็มีแต่ที่หน้านะพี่น้อง พวกโคกพวกหยังมันก็เป็นเซา เฮ็ดให้มันให้อ้อยไป กุ้งอยู่นี่ก็เลี้ยงไว้
มีแต่ตัวน้อย
2 ปี 2 ปีกว่าๆละ
เออ ปลาทับทิมขาว ขาว
ต้นไม้ต้นอะไรก็พอได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนอยู่ โอ้ นี่ก็หมากสมมอเลยพี่น้อง สมมอ ต้นหมากสมมอ สมมอกินสดได้เลยแถวนี้ ต้นหมากเสียบพ่อปลูกไว้มันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ต้นสักปลูกไว้ก็สิประมาณปีหนึ่งนี่แหละครับเนี่ย ต้นใหญ่ต้นบ่เนาะ จักมันเป็นน้ำน้ำ จักเป็นน้ำดิน ต้นหมากมีขนุนไส้แดง มันปีหนึ่งคือกัน อันซ้ำนี่ นะครับ ก็มีต้นยางนาเนาะ ปลูกไว้ เพิ่นมักเก็บเห็ด เพิ่นก็เอาเลยต้นยางนามาปลูกไว้ล้อมก็ได้วะ ใส่เสื้อเห็ดนำ ถ้ามันพอได้กินเห็ดซะเนาะ มันก็เหลือบ่กี่ต้นนะบัดนี้